สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนา หกแปด สิ้นไตรมาสที่ หนึ่ง พอดีนะครับ เราเกิดปัญหาเมื่อวันศุกร์ Earthquake ผลกระทบจากเมียนมาซึ่ง แปดจุดสอง และกระทบไทยอย่างยิ่งใหญ่สำหรับคอนโดต่างๆ สูงนั้นมีปัญหาเกิดขึ้น ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยครับ สิ้นไตรมาสที่ หนึ่ง ตลาดไทยก็คงเป็น bear market ในวันนี้แหละครับ ดูผลกระทบและจะ sell off ได้แค่ไหน ขณะที่อเมริกาวันศุกร์นั้นก็ sell off เรื่องของ tariff ที่จะมีผลกระทบยวงใหญ่กับทั่วโลก ในเรื่องของสงครามการค้าที่เก็บภาษีซึ่งกันและกันเท่าเทียมกันสำหรับอเมริกากับประเทศทั่วโลก มีผลกระทบทำให้เกิด stagflation เศรษฐกิจถดถอยแน่นอนครับ เรื่องภาวะเงินเฟ้อนั้นทรัมป์ก็พยายามจะกดลงไป โดยเปิดให้มีการส่งออกในทะเลดำระหว่างยูเครนกับรัสเซีย สงบศึกทั้งทะเลดำและส่งสินค้าวัตถุดิบต่างๆ ออกมาในเรื่องของ agriculture ทำให้ต้นทุนจะได้ลดลง ขณะเดียวกันก็โจมตีฮูตีในเรื่องของทะเลแดง ให้ฮูตีหยุดโจมตีกองเรือต่างๆ ซึ่งตลอดที่โจมตีมาหนึ่งปีกว่านั้น ตั้งแต่สงครามฮามาสกับอิสราเอลนั้น และทำให้กองเรือต่างๆ เดินเรือไม่ได้หายไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์จาก สองหมื่นสี่พัน เหลือแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญทำให้มีผลกระทบเรื่องของ inflation เงินเฟ้ออยู่ดีทำถึงได้แสดงศักยภาพโจมตีและให้เปิด กองเรือต่างๆ ได้ โดยฮูตีต้องสงบสุข ลงขณะเดียวกัน อิสราเอลโจมตีฉนวนกาซาฮามาสเลบานอนเพื่อเปิดทะเลคลองสุเอซให้กับอิสราเอลและสิ่งที่อเมริกาไม่มีก็จะยึดฐานตรงกาซานั้นเพื่อจะมาสร้าง base ฐานกองส่งออกในกองเรือต่างๆ ในคลองสุเอซเห็นชัดเจนครับ นี่คือความต้องการของอเมริกาของไซออนนิสที่จะเกิดขึ้นไม่ถูกบีบบังคับ โดยชัดเจนคลองทะเลดำทะเลแดงแล้วก็คลองสุเอซกลับมาดูให้ดีครับ กับเรื่องของสงครามการค้านี้จะเข้มข้นหนักยิ่งขึ้น และเกิดภาวะเงินเฟ้อที่ทุกๆ คนกลัวนั้น ฉะนั้นเห็นก็ fixed income จะมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงจากของการสงครามการค้า tariff มากยิ่งขึ้นขนาดไหน การ move in move out ในเรื่องของ fixed income แล้วก็เข้าสู่ในเรื่องของ commodity ทองคำหนักบ้างยิ่งขึ้น ทะลุ สามพันหนึ่งร้อย ไปเรียบร้อยแล้ว จะวิ่งทะยานต่อไปถึง สามพันสามร้อย ในไตรมาสที่ สอง นี้ถึง สามพันห้าร้อย หรือไม่ต้องลองดูต่อไปนะครับ เพราะทุกคนไป safe haven ขณะเดียวกันนะครับ ปัญหาเรื่องของ quake ในเมียนมาและกระทบประเทศไทยทำให้ตลาดไทยนั้นเกิดเป็น bear market shock เกิดขึ้น จะกินเวลานานในสิ้นไตรมาสที่ หนึ่ง ต่อเนื่องไตรมาสที่ สอง ใน หนึ่ง เดือนเมษาที่จะเข้าสู่สง การ day นั้นเราจะมีผลกระทบแน่นอน แต่โดยภาพรวมนะครับเรื่อง emerging market นั้น ทุกคนกำลังเฝ้าดูเงินทุนเคลื่อนย้ายยังไงก็มาใน emerging market มาอยู่ในเรื่องของจีนกับฮ่องกงแน่นอน เพราะวันนี้สีจิ้นผิงได้พบกับนักลงทุนต่างประเทศชั้นนำที่ปักกิ่งนะครับ และ รัฐมนตรีคลังของจีนทุ่มงบถึง ห้าแสนล้านหยวนในการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่น ฉะนั้นสีจิ้นผิงถึงได้ปลดล็อกในอย่างที่บอกและตั้งหลักในไตรมาสสองของเขาที่ในการบริหารจัดการ ซึ่งจริงๆเขาไม่มีอายุแล้วนะครับ จะไปอยู่กี่สมัยก็ได้ กลับมาดูเขาจะทุ่มสรรพกำลังเต็มที่ต่อกรกับอเมริกาตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนกับทั่วโลกครับ นี่คือปัญหาของทรัมป์ต้องใช้เวลา หก เดือนจากนี้ เพราะอย่าลืมนะครับ ผมเห็นที่ปรึกษาของทรัมป์ออกมาพูดตลอดว่าจะกดเงินเฟ้อลง ทำให้ tariff นั้นไม่น่าจะมีปัญหากระทบทางเศรษฐกิจ เขาจะกด inflation ลงให้ได้ และทำให้เฟดต้องลดดอกเบี้ย นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์แค่คาดหวังของทีมที่ปรึกษา แต่โดยภาพรวมเชื่อว่าใน หก เดือนข้างหน้าจะมีอะไรกันเปลี่ยนแปลงในเรื่องเชิงภาษีต้องถอยฉากออกมาแน่นอน เพราะเขาหาเสียงมาก็ต้องแสดงศักยภาพ เรากลับมาดู asset allocation ให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าตลาดทุนตลาดหุ้นไทยนั้น อยู่ในช่วงของ bear market จากของแผ่นดินไหว sector ที่กระทบมากสุดก็คือ construction แล้วก็กลุ่ม property ถึงแม้แบงก์ชาติจะปลดล็อก แอล ที วี อยู่ แต่ก็ไม่มีความหมายนะครับ แบงก์จะปล่อยสินเชื่อหรือไม่ในเมื่อภาวะวิกฤตเป็นอย่างนี้ ขณะเดียวกันผลกระทบใหญ่หลวงแน่ในเรื่องของ tourism ไม่มีความเชื่อมั่น นักท่องเที่ยวจีนไม่มาแล้วทุกยุโรปจะมาหรือไม่ทุกคนก็กลัวเรื่องของ quake ผลกระทบ after shock จากนี้ในอีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์จะเป็นอย่างไรเกิดขึ้นบ้าง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ ที่ตลาดหุ้นไทยเราผลกระทบแน่ จะทะลุพันหนึ่งร้อยจุดลงมาหรือไม่ sell off วันนี้จะมีมากแค่ไหน อย่างน้อยกลุ่ม construction ถูกถล่มหนักสุด แล้วก็ตามด้วย property แล้วก็น่าจะตามมาด้วยของกลุ่ม tourism แต่กลุ่มที่จะปล่อยสินเชื่อแบงก์เทรนดอกเบี้ยขาลง banking ก็ยังเป็นจังหวะดีนะครับ ถ้าถูก short selling ลงมา ตอนนี้ short selling ตลาดเกาหลีกับญี่ปุ่นมาเยอะนะครับ hedge fund ถึงไม่แปลกใจนะครับ ในตลาดหุ้นอเมริกาเขาให้ short cash short bond เข้าสู่เลยครับ เข้าสู่ gold ทองคำและเข้าสู่ อี ที เอฟ Fund ของ Hedging Fund ที่มี สองพัน fund ทั้งหลาย เขาเชื่อมั่นและให้ผลตอบแทนที่ดี ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับ กลับมาดูใน global ทั่วโลกของตลาดทุนตลาดหุ้นทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ก็อยู่ที่ว่าเรา bear ที่สุดแล้วเราลงมา สิบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับต้นปีนี้จะไหลลึกลงไปแค่ไหนหลังจากช็อกในเรื่องของ Earthquake วันศุกร์นั้น ก็กลับมาดูให้ดีตั้งสติตั้งหลัก คนที่มีกำเงินสดอยู่ เพราะสินเชื่อดอกเบี้ยแบงก์ยังไงซะมันก็ไม่ขึ้นมากต่างนี้ก็ต้องมาเกาะเกี่ยวจะถือ cash รอไปก่อน สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้แนะนำอะไรมากไปกว่านี้อยู่ที่ตัดสินใจของ Investor ทุกคนลงทุนแม้แต่ Fund Manager แต่เป็นจังหวะอยู่ดีแล้วครับ ที่ตลาดหุ้นไหลลงมาเพราะเกิดจาก Quake After Shock จากนี้เป็นต้นไปกลุ่ม Banking แล้วก็กลุ่มของ เอ ไอ Chip Supply Chain ตอนนี้จีนประกาศ เอ ไอ Chip Supply Chain ทำให้อเมริกากลัวมากนะครับ ว่าจะ สองพันสามสิบ จีนจะนำและเท่าเทียมกับอเมริกา นี่คือปัญหาหนักแหละครับ เพราะสีจิ้นผิงโดดลงมาคุมบังเหียนเองทุกอย่าง Ant Group ของอาลีบาบาแจ็คหม่าเขาก็สามารถผลิต เอ ไอ ชิปออกมาได้แล้ว โดยใช้ชิปของเมืองจีน ควบคู่ไปกับ NVIDIA ไม่ต้องใช้ High End มาก เห็นไหมครับ นี่คือปัญหาของอเมริกาเอง เพราะกีดกันการค้าขณะที่ทั่วโลกจีนเปิดกว้าง diversify ทุกอย่างและปลดล็อกผ่อนปลนของกลุ่มบริษัท tech ทั้งหลายของต่างประเทศที่เข้าไป สิบห้า บริษัทเต็มที่ซึ่งกันและกันมา win-win ด้วยกัน นี่คือนโยบายจีนจากนี้เป็นต้นไปจะทำให้อเมริกานั้นช็อกแน่นอน ฉะนั้นดูนะครับ supplier supply chain ทั้งหลายจะเติบโตแกร่งเพราะมัน shortage เรื่องของดิฟของ DeepSeek เอยเตินปลุกกระแส เอ ไอ ชิปขึ้นมาพัฒนากันเอง แล้วก็ปลุกกระแสเรื่องของ supply chain ต่างๆ ทั่วโลกเรื่องของ tariff ที่ทำได้ทำเกิดขึ้นเองนะครับสำหรับอเมริกา ฉะนั้นกลับมาดู asset allocation ให้ดีนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทย เรื่องการเมืองเราไม่มีอะไรมากสนใจไปกว่าเรื่องของรีบเร่งทำงานของกลุ่มรัฐบาลอย่างน้อยๆ มีเวลาอีกเกือบ สอง ปีจากนี้ที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ในปี เจ็ดสิบ หรืออาจจะเร็วขึ้นสิ้นปี หกสิบเก้า ปีหน้าก็ได้ แต่มาดู sector ที่ควรจะเก็บสะสมจากนี้นะครับ กลุ่ม banking ชอบแบงก์ไหนเก็บเข้าไปนะครับ ถ้า consolidate ถูก เพราะยังไงซะ share buyback เกิดขึ้นแน่ในบริษัทต่างๆ ของประเทศไทยที่เป็นคุณภาพดี ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ ซี พี All ซี พี เอฟ หรือแม้แต่กลุ่มของเซ็นทรัลเองที่มี cash เงินสดเขาก็จะดูดหุ้นเข้าไปแน่นอนขณะเดียวกันกลุ่มโรงไฟฟ้า และการรวมตัวของ Gulf Intouch และก็ Advance เพราะ Data Center Cloud Center ไทยก็จะเป็นฐาน base ที่ทุกคนเข้ามาลงทุนมากมายมหาศาล โดยเฉพาะบริษัทจีนเข้ามามากนะครับ พร้อมๆกับอเมริกาทั่วโลกนะครับ ไหลเข้ามาแข่งกันโซน อี อี ซี ต้องแข่งกับมาเลเซียกับสิงคโปร์เราต้องปรับฐานปรับมุมมองให้ดีสำหรับรัฐบาลต้องเติบโตให้เร็วยิ่งขึ้น ฉะนั้นเป็นจังหวะเก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ทั้งนั้นนะครับ เป็น opportunity ที่กำลังจะ short selling เกิดขึ้นในเรื่องของ วันศุกร์ที่เกิดขึ้น และตลาดหยุดไปช่วงเช้า และวันนี้เปิดจะมี selling อีกมากแค่ไหน ก็เป็นจังหวะช้อนเก็บตัดสินใจกันเอาเองนะครับ อย่างน้อยๆ อย่างเก่งที่ผมบอกกลุ่ม banking กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มของชิป เอ ไอ Supply Chain ของ Semiconductor ทุกตัวทั้ง Component คอมพิวเตอร์ทุกชนิด ทุกบริษัท แล้วก็กลุ่มของโรงไฟฟ้าที่จะเป็นฐานผลิต base ต่อไปในอนาคต แล้วก็กลุ่มของแน่นอนครับ Data Center Cloud Center เลือกกันเก็บสะสมหุ้นให้ดีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่เก็บประมวลมาให้ตั้งแต่เกิดวันศุกร์ After Shock ในเรื่องของแผ่นดินไหวทั้งไทยกับเมียนมา ทุกคนโถมเข้ามาช่วยกันทั้งนั้น กลับมาดูให้ดีเป็น opportunity ทุกคนพุ่งเป้าเข้ามา และซื้อตลาดจีนแน่นอน เพราะปลดล็อกผ่อนปลนของรัฐบาลจีนที่จะเกิดขึ้นและสร้างปรากฏการณ์ตลอดปีนี้ถึงต้นปีหน้า และจะทำให้ไหลบ่าเข้ามาลงทุนใน Emerging Southeast Asia ทั้งหมดรวมทั้งประเทศไทยด้วย เลือกกันลงทุนเอาเองครับ ติดตามผมและกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับ สวัสดีครับ